หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ใจกลางเมือง นัท ชายหนุ่มวัยสามสิบปี ผู้ทุ่มเททำงานเพื่อครอบครัว เขาพบรักกับลิน หญิงสาวสวย วัยยี่สิบแปด ทั้งคู่คบหาดูใจกัน จนตัดสินใจแต่งงาน ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ท่ามกลางความอบอุ่นและความโรแมนติก แต่หลังจากการแต่งงานได้ไม่นาน นัทก็เริ่มสังเกตเห็นได้ว่า ลินนั้นมีความเปลี่ยนแปลงไป เธอเริ่มห่างเหิน ไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมในกิจกรรมต่างๆของครอบครัว โดยเฉพาะเรื่องบนเตียง นัทพยายามพูดคุยอธิบาย แต่ลินก็มักจะเบี่ยงเบนประเด็น หรืออ้างว่าปวดหัวเมื่อยล้าตลอดเวลา ความสงสัยเริ่มก่อตัวในหัวใจนัท เขาแอบสังเกตเห็นพฤติกรรมของลิน เห็นเธอนั้นแอบคุยโทรศัพท์บ่อยครั้ง พูดเสียงกระซิบกระซาบ มักจะหลบไปคุยคนเดียวในห้องน้ำ หรือมุมอับสายตา พฤติกรรมที่ผิดปกติเหล่านี้ ยิ่งทำให้นัทมั่นใจว่า ลินนั้นมีอะไรปิดบังเขาอยู่ คืนหนึ่ง นัทตัดสินใจแอบดูลิน ตอนที่เธอคิดว่าเขานั้นหลับสนิทแล้ว เขาเห็นลินแอบส่งข้อความหาใครบางคน แววตาของเธอนั้นเต็มไปด้วยความลับ ยิ้มกริ่มอย่างมีความสุข นัทยิ่งรู้สึกสงสัยและหึงหวงขึ้น เช้าวันต่อมา นัทจึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับลิน เขาเปิดเผยว่าได้เห็นเธอนั้นแอบคุยโทรศัพท์และส่งข้อความตอบตอนกลางคืน ลินได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจ เธอพยายามปฏิเสธ แต่นัทก็แสดงหลักฐานข้อความที่เธอส่งหาอีกฝ่าย เธอจึงยอมจำนน ฉัน ฉันคุยกับเพื่อนเฉยๆ ลินแก้ตัวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เพื่อนคนไหนหรือ ทำไมต้องแอบคุยล่ะ แล้วทำไมถึงต้องส่งข้อความหวานๆแบบนี้ นัทถาม ลินก้มหน้าร้องไห้สะอื้น เธอสารภาพว่าเธอนั้นแอบคบหากับผู้ชายคนอื่นมานานแล้ว เธอรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตคู่ ซ้ำยังรู้สึกเหมือนนัทนั้นไม่ค่อยสนใจเธอด้วย หัวใจของนัทแตกสลาย โลกทั้งใบพังทลายลงต่อหน้าต่อตา เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าผู้หญิงที่เขารักและแต่งงานด้วย จะหักหลังเขาได้ลงคอ นัทตัดสินใจขอหย่าร้าง ลินยินยอมโดยไม่ลังเล เธอเก็บข้าวของและเดินจากไป ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันขมขื่น และบาดแผลในใจที่ยากจะลบเลือน หลังจากผ่านมรสุมชีวิต นัทพยายามเยียวยาตัวเอง เขาใช้เวลาทบทวนความผิดพลาด เรียนรู้บทเรียนชีวิตและตั้งใจทำงานเพื่ออนาคต วันหนึ่ง โทรศัพท์มือถือของนัทก็ดังขึ้น เบอร์โทรศัพท์ที่ไม่คุ้นเคย ปรากฏบนหน้าจอ นัทจึงตัดสินใจรับสาย สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม นัดถามอย่างรู้สึกงุนงง สวัสดีค่ะนัด เสียงหวานใสดังมาที่ปลายสาย ฉันชื่อน้ำค่ะ ดิฉันโทรมาหาคุณเพราะว่า น้ำหยุดพูดชั่วครู่ ดิฉันมีเรื่องสำคัญอยากจะคุยกับคุณนะคะ นัดรู้สึกสงสัย แต่ก็ตัดสินใจฟังต่อ น้ำเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอให้นัดฟัง เสียงของเธอนั้นไพเราะอ่อนหวาน นัดรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจขึ้น ฉันรู้สึกเหมือน ฉันรู้จักคุณมานานแล้วนะคะ น้ำพูด หลังจากนัดเลิกลากับลินไป เขาก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบนั้นพังทลายลง เขาจมอยู่กับความทุกข์และความเหงา แต่แล้วเสียงหวานใสจากปลายสายโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เหมือนฉุดดึงเขาออกจากความมืดมิด เสียงของน้ำช่างอบอุ่นอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความห่วงใย นัดรู้สึกผ่อนคลาย เขาอบอุ่นหัวใจทุกครั้งที่ได้คุยกับเธอ เขาหลงเสน่ห์น้ำจนโงหัวไม่ขึ้นและมองข้ามความจริงไป นัดและน้ำคุยโทรศัพท์กันทุกวัน น้ำเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับชีวิตของเธอ นัดรู้สึกเหมือนได้รู้จักเธอมากขึ้นทุกวัน เขาเริ่มรู้สึกผูกพันกับน้ำ รู้สึกเหมือนเธอคือคนที่เข้าใจเขา น้ำ ขอบคุณนะ ที่อยู่ข้างๆผมเสมอ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังวิ่งหนีจากความเจ็บปวดจากครั้งเก่ายังไงก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรค่ะนัทฉันเข้าใจ ฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อฟังคุณนะ ฉันจะเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ ผมโชคดีจริงๆเลยนะครับ ที่มีคุณ ฉันก็โชคดีเหมือนกันค่ะ ที่ฉันได้รู้จักคุณ นัทรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นกำลังตกหลุมรักน้ำ เขาคิดถึงเธอทุกครั้งที่ไม่ได้คุยกัน เขาอยากเจอเธอ อยากอยู่ใกล้ๆเธอ แต่น้ำนั้นก็กลับปฏิเสธทุกครั้ง เธออ้างว่ายังไม่พร้อม นัทรู้สึกผิดหวัง แต่ก็ยังรอคอยเธออย่างอดทน วันหนึ่ง น้ำโทรมาหานัท เสียงของเธอนั้นฟังดูเศร้าสลด เธอเล่าให้นัทฟังว่า พ่อของเธอนั้นป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ต้องการเงินจำนวนมากเพื่อรักษา นัทรู้สึกสงสารน้ำ เขาไม่อยากให้เธอต้องลำบาก เขาตัดสินใจโอนเงินจำนวนมากให้แก่น้ำ โดยไม่ลังเลใจ แม้จะไม่เคยเจอหน้ากันสักครั้งมาก่อน น้ำ อย่ากังวลนะ ผมจะช่วยเหลือคุณ คุณนำเงินนี่ไปรักษาพ่อนะ ขอบคุณนะนัท ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนน้ำใจของคุณยังไงเลย คุณไม่ต้องตอบแทนอะไรผมหรอก ขอแค่พ่อของน้ำหายป่วย ผมก็ดีใจแล้ว นัดโอนเงินให้แก่น้ำอยู่บ่อยครั้ง เขาใช้เงินเก็บทั้งหมด เงินเดือน และแม้กระทั่งเงินกู้ยืม เพื่อช่วยน้ำ โดยไม่เคยคิดหวังอะไรตอบแทนเลย เขารู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ช่วยเหลือเธอ จนวันหนึ่ง น้ำก็ได้บอกรักเขา นัทรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังฝันไป เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ผู้หญิงที่เขาไม่เคยเจอหน้า จะมาเติมเต็มความว่างเปล่าในหัวใจของเขา เขาพร้อมที่จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้แก่เธอแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง นัทก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ น้ำเริ่มติดต่อเขาน้อยลง อ้างว่ายุ่งกับการดูแลพ่อ นัทพยายามติดต่อน้ำ แต่เธอก็เริ่มบ่ายเบี่ยง หลบเลี่ยง จนในที่สุดก็ติดต่อไม่ได้อีกต่อไป นัทเริ่มรู้สึกสงสัย เขาพยายามค้นหาเบอร์โทรศัพท์ของน้ำ แต่ก็ไม่พบ เขาพยายามติดต่อผ่าน เฟซบุ๊ก ไลน์ แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับ นัทรู้สึกเหมือนถูกหลอก เขาหาข้อมูลเกี่ยวกับน้ำ แต่ก็ไม่พบข้อมูลอะไร เขาตามไปยังโรงพยาบาลที่พ่อของน้ำเข้ารักษาอยู่ แต่ก็ไม่มีใครรู้จักเธอ นัทรู้สึกสิ้นหวัง เขาเสียเงิน เสียเวลา เสียความรู้สึก และสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง จากความหลงเสน่ห์ และความโง่เขลาของตนเอง นัทร้องไห้ด้วยความเสียใจ เขาไม่รู้จะทำอะไรต่อไป เขาสูญเสียคนที่เขารัก สูญเสียเงิน สูญเสียความหวัง เขานั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าโรงพยาบาล เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบนั้นพังทลายลงต่อหน้า เขาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร และเขาก็ไม่รู้จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างไร จากนั้นเขาจึงตัดสินใจไปแจ้งความ เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจฟัง ตำรวจบอกเขาว่ายังมีผู้ชายอีกหลายคนที่ถูกแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มนี้หลอก ตำรวจกำลังเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้าย นัทรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เขารู้สึกเหมือนตัวเองนั้นมีโอกาสที่จะเอาผิดคนร้ายได้ แต่แล้วตำรวจก็ติดต่อกลับมาว่าไม่สามารถดำเนินคดีได้ เอ้า ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงทำไม่ได้ล่ะ นัทถามด้วยความสงสัย เพราะว่าคุณนั้นเป็นคนโอนเงินให้เขาด้วยความเสน่หาเอง แต่เขาหลอกผมนะครับ เขาโกหกผม นัทตะโกนด้วยความโกรธ ผมรู้ครับ แต่ทางกฎหมายเราไม่สามารถเอาผิดเขาได้ เพราะคุณน่ะเป็นคนเต็มใจโอนเงินให้เขาเองครับ ตำรวจอธิบาย นัทรู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่าลงกลางหัว เขาสูญเสียทั้งเงินและความรัก แถมยังเอาผิดกับคนร้ายไม่ได้อีก เขาเดินไปที่โรงพักด้วยความ เขาเดินจากโรงพักไปด้วยความสิ้นหวัง หลายเดือนผ่านไป นัทก็เริ่มทำใจได้ เขารู้ว่าเขาต้องเข้มแข็งและก้าวต่อไป เขาเริ่มใช้ชีวิตใหม่ เรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมา และตั้งใจทำงานเพื่ออนาคต นัทรู้สึกเหมือนตัวเองนั้นเริ่มเปลี่ยนไป เขาไม่หลงคารมคนง่ายอีกต่อไป เขาเริ่มมองหาความรักที่แท้จริง ความรักที่ไม่ต้องใช้เงินทองมาซื้อ วันหนึ่ง นัทก็ได้พบกับหญิงคนหนึ่ง เธอมีรอยยิ้มที่อบอุ่น และดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา นัทรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยเสน่หาของเธอ แต่ครั้งนี้เขาไม่รีบร้อน เขาค่อยๆเรียนรู้จักเธอ พูดคุยกับเธอ และใช้เวลากับเธอ ช่วงเวลาผ่านไป นัทมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้ว เธอรักเขาอย่างแท้จริง ไม่ได้หวังเงินทองหรือสิ่งตอบแทนใดๆ นัทจึงตัดสินใจสารภาพรักกับเธอ เธอยิ้มและตอบตกลง นัทรู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิต เขารู้ว่าเขาพบกับรักที่แท้จริงแล้ว สุดท้ายนี้ ฉันหวังว่าเรื่องราวบ่วงเสน่หาที่ปลายสาย จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้แก่ทุกคน รักอย่างมีสติ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง และเรียนรู้บทเรียนจากประสบการณ์ เพื่อนำไปสู่ชีวิตที่สมดุล มีความสุขและปลอดภัยยิ่งขึ้น